สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ เจ้านี่ผมขออนุญาตมาอัปเดตความคืบหน้าโครงการอารยเกษตรนะฮะที่อันทางกระทรวงมหาดไทยนะฮะ มอบหมายให้กรมโยธาธิการแล้วก็อันผังเมืองเปิ่นได้ริเริ่มในเรื่องของการดำเนินโครงการในการ Kick Off ในการทำโครงการตั้งแต่วันที่ 13 ที่ผ่านมานี่นะฮะ วันนี้ผมก็เลยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจว่าโครงการอารยเกษตรเปิ่นยะไปถึงไหนแล้วนะฮะ จุดที่ผมอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นจุดที่อยู่กับอันติดกับ ป่าไข่นะฮะพื้นที่ที่ ป่าไข่กับอันกองดินอยู่ ที่ได้จากการขุด ลอกหนองเล็งทรายมาถึงพื้นที่ตัดนี้นะฮะแล้วก็ รอบข้างด้านนี้ครับก็เป็นกล่องดินเก่าที่ได้ รับ จากการขุดลอกหนองเล็งทรายรอบแรกนะฮะ เฟสก่อนหน้านี้นะฮะ แล้วก็กล่องดินที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นกล่องดิน ชุดใหม่ฮะที่ได้จากการขุด บ่อพักน้ำในโครงการอารยเกษตรครับจำนวน3บ่อ ซึ่ง ในการปรึกษาหารือของกรมชลแล้วก็อบจ.แล้วก็ผู้นำชาวบ้านนะฮะ บอกว่าตอนที่มีปัญหาในเรื่องของการทิ้งดินเนี่ยมันบ่มีจุดที่ทิ้งดินนะฮะ ถ้าไปทิ้ง ตั้งนอกกับบ่ได้นะฮะเพราะว่า ติด กฎหมายตัวเองและแหมอย่างนึงพอมาทิ้งอันขยายพื้นที่กว้างออกไปมันก็ติดป่าไข่นะ เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็เลยแนะนำว่ามันจะมีอยู่3จุดที่สามารถทิ้งได้โดยที่อัน มันมีพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการปรับดินเพิ่มอยู่นะ ซึ่งผู้นำชาวบ้านนะ เปิ้นก็บอกว่าถ้า ขุดบ่อแรกกรมชลประทานให้เอาไปถมฟังปุ้นนะฟังที่จะทำเป็นอันโซน โครงการอารยเกษตรในส่วนที่3ครับนั่นก็คือ เลียบท้องนานะมันจะมีพื้นที่ที่อัน สามารถถมปรับได้อยู่ เพราะฉะนั้นกรมชลก็เลยได้พื้นที่ในการทิ้งดิน อยู่ฝั่งปุ้นนะฮะ ซึ่งชาวบ้านก็ขอให้ปรับให้เรียบร้อยตัวนะเพราะว่าจะได้ใจประโยชน์ได้ทันทีนะฮะ ส่วนของอบจ. 2 บนะฮะ ก็ มี2จุดนะฮะที่จะเอาดินมาทิ้งนั่นก็คือจุดตัดนี้นะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการถมดินเก่าไปแล้ว1จั่นแต่บ่สามารถใช้ประโยชน์ได้ครับเพราะว่ามันบ่ได้ปรับดินแล้วก็ดินมันก็เริ่มแข็งนะผมก็เลยเสนอกับอันอบจ.ไปครับว่าถ้าถมตัดนี้ฮือสูงขึ้นแล้วก็สามารถปรับรูปแบบฮือเหมาะสำหรับการทำเป็นหอดูนก เป็นอันจุดสังเกตการณ์เนี่ยเวลาไฟมงไฟไหม้นะฮะแล้วก็เป็น แปลงผัก แปลงปลูกต้นไม้ เอามารวมกันไว้ต้นนี้นะฮะก็คือจะสามารถสร้างเป็นแลนด์มาร์คในการท่องเที่ยวในหนองเล็งทรายได้แห่งหนึ่งจุดซึ่งจุดนี้ครับผมชมดูแล้วครับเขาจะสามารถมองเห็นได้ไกลมากครับ ฝั่งปุ้นก็เป็นกองดินตีอยู่หน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะฮะ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นป่าไข่มีฝูงนกเป็ด นกอพยพลงเยอะแยะเลยครับ ถ้ามีจุดที่อยู่มุมสูงมองหาเป็ดนี่จะเห็นได้ง่ายเพราะว่าประสบการณ์ที่ผมมันมาส่องนกแล้วก็สอบถามจากผู้ที่มา ชอบดูนกเปิ้นบอกว่าถ้าเป็นนกเป็ดเนี่ย ถ้าอยู่มุมสูงส่องลงไปนี่มันจะหันตัวเป็ดครับเพราะว่า ถ้าอยู่มุมต่ำเนี่ยต้นไข่จะบังหมดมันจะมาหันนะแต่ถ้าอยู่อีครับเขาสามารถนี่ฮะมองเห็นพื้นหน้ามองเห็นตัวนกได้ ก็เลยคิดว่าตัดนี้ครับถ้าปรับสูงขึ้นแหมน้อยแล้วก็ทำ พื้นที่ให้เหมาะสำหรับการปลูกก็ไม้ปลูกผักได้ตัว แล้วก็ทำเป็นหอดูนกได้ตัวก็จะสามารถต่อยอดได้ทันทีนะครับโดยตีบ่ต้องเสี่ยงงบประมาณเพิ่มแค่บริหารจัดการกล่องดินนะซึ่งผมก็ ขอ อนุญาตหัวหน้าวราริศ ชัยสารนะฮะว่าจะ ดูแลพื้นที่ตอนนี้ฮือหัวหน้าก็สนับสนุนครับเพียงแต่กำชับว่าจะต้องบังฮือเบิกลงไปในป่าไข่ มากกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าตัดนี้นี่ตอนนี้พื้นที่หนองเล็งทรายของเขานี่พื้นที่ที่เป็น พื้นที่เดิมหรือป่าไข่ก็ รู้สึกว่าจะน้อยลงนะจากการขุดนะ เหลือน้อยลงละเพราะฉะนั้นจะต้องรักษามันไว้นะฮะบ่ให้ถูกทำลายไปมากกว่านี้ ซึ่งสังเกตดูครับนี่ครับผมเห็น บะแข้งนะฮะ บะแข้งขมนะฮะนี่มะเขือพวงนะฮะ มันออกตามธรรมชาติแล้วมันอยู่กับดินแบบนี้ได้เนี่ยครับผมคิดว่าอันนี้มันเป็นจุดประกายให้ผมได้คิดเลยว่าถ้าแหมน้อยตัดนี้เขาจะทำเป็น แหล่งอาหารนะฮะเป็น คลังอาหารให้กับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะมีการปลูกพืชผักสวนครัวผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งชนิดที่เหมาะสำหรับการปลูกครับ อาหารพื้นเมืองเหนือเขานี่ได้ใจเยอะมากครับมะแข้งเนี่ยใส่น้ำพริกกะปิกับล้ำครับต้มกับน้ำพริกน้ำปูกับเหมาะนะฮะ แกงใส่ แกงเขียวหวานได้หมดนะฮะ นี่คือ ผัก ที่สามารถอยู่กับดินในหนองได้เลยนะฮะ นี่ครับ พื้นที่ตัดนี้ก็ บ่ได้เบิกล่ำลงไปใน ป่าไข่เลยนะฮะผมก็มาคุ้มการถมดินตลอดนะฮะเพราะว่าการสื่อสาร แค่พลาดแค่วันเดียวนี่อาจจะ เสียหายเพราะฉะนั้นผมถึงต้องมาบ่อยน้อยครับนี่มาดู ก็มาถือว่ามาตรวจงานเช็คงานให้หัวหน้าวาราที่ใช้สารตัวในเมื่อรับปากเปิ้นแล้วว่าจะดูแลฮื้อนะแล้วก็ที่สำคัญครับพื้นที่ตรงนี้ผมจะ อาสาครับเอาต้นไม้มาปลูกฮื้อโดยตีบ่แจ้งงบหลวงเลยนะฮะ ก็ถือว่าแบ่งเบาภาระ ของเขตห้ามล่าไปนะเพราะว่าพื้นที่ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายที่ต้องรับผิดชอบปลูกก็ไม่นี่ ก็ หลายไร่อยู่นะฮะ ทั้ง4ส่วน4เฟสจะมีการปลูกต้นไม้หมดโดยเฉพาะโซนแรกนี่ โซนคอนเซปต์ จากนภานะฮะ เขตห้ามล่าเป็นรับผิดชอบเต็มๆนะเพราะว่าอยู่ ในส่วนรับผิดชอบของสำนักบริหารพื้นที่15จังไห้นะฮะ ก็ต้องเตรียมก้าไม้แล้วก็ ในการแปลงปลูกด้วยนะฮะ นี่ครับ ก็พาท่านผู้ชมมาดูอัปเดตรายละเอียดให้ได้ติดตามกันนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่2ในการทิ้งดินนะฮะ จันแรกนี่ผม จะให้ถมเต็มพื้นที่ไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจันที่2พอปรับดินให้เรียบปุ๊บเนี่ยจันที่2นี่ก็จะถมขึ้นมาแหมจันหนึ่งแต่จะปรับ ให้ห่างจากขอบจันแรกเนี่ยที่ถมไปรอบแรกเนี่ยประมาณ 3-4 เมตรนะเพื่อมีพื้นที่ไว้สำหรับปลูก ผักปลูกไม้ เลียนแบบ แปลงเกษตรขั้นบันไดครับอันนี้ก็อาจจะเป็นแหมหนึ่งไฮไลท์ของ โครงการอารยเกษตรอยากจะทำเป็นต้นแบบของการ ปลูกผักบนพื้นที่ชัน ที่เป็นกล่องดินแบบนี้ ก็ คอยมาติดตามกันครับว่าโครงการมูนี้ ผมจะทำได้ก่อนะฮะ ทำคนเดียวบ่ไหวแน่นอนครับแต่จะพยายามเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจตี มีความสนใจนะฮะมาเนี่ยด้วยกันครับเป้าหมายก็คือต่อยอดให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มี การเกษตร เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างกระแสของการเกษตรเชิงท่องเที่ยวคืออารยเกษตรนั่นเองครับผม ส่วนความหมายของคำว่าอารยเกษตรนี่หลายคนอาจจะ ตีความแตกต่างกันออกไปซึ่งผมก็ ตีความไปแหมแบบหนึ่งแต่จะเป็นแบบไหนนั่นก็ เดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาจะมา อัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันด้วยกันนะ บ่มีใครผิดบ่มีใครถูกครับแต่ความคิดของแต่ละคนเนี่ยคำว่าอารยเกษตรนี่ มีหลายความหมายแล้วแต่ แต่ละคนจะคิดนะ ที่สำคัญคือคิดแล้วจะมีใครทำให้มันสำเร็จได้หรือเปล่าต่ออันนะฮะ เพราะว่าโครงการนี้ต้องใจพลังความคิดพลังงบประมาณพลังบุคลากรความรู้ความสามารถหลายๆฝ่ายมาช่วยกันครับ เนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ได้ครับมันใหญ่เกินไปครับเพราะฉะนั้นต้องอาศัยความสามัคคีของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็ความรู้ความสามารถของ บุคลากรทางกระทรวงมหาดไทยนะฮะ รวมถึงหน่วยงานราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง คอยสนับสนุน ถึงจะเกิดได้ เพราะฉะนั้น G-Folk ก็พยายามเต็มที่ครับในเมื่อเป็นคนแม่ใจแล้วนะฮะมา อยู่แม่ใจในอนาคตลูกหลานเขาก็จะได้มี ลู่ทางในเรื่องทำมาหากินนะฮะมันต้องดิ้นรนไปอยู่ต่างจังหวัดนะคนเฒ่าคนแก่เปิ้นจะได้บ่ง่อมนะฮะลูกหลานจะได้บ่หนีเปิ้นไปไกลอันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่อยากจะช่วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ พยายามเต็มที่ครับผม ส่วนการขุดเดี๋ยวเราจะไปดูบ่อที่2กับบ่อแรกสักกำนะฮะ อันนี้พื้นที่นี่จะเป็นบ่อที่3นะฮะ สำหรับบ่อที่3นี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเอาดินไปถมปรับตะลิงแล้วก็ปรับพื้นที่ฟัง ที่ผมจะทำโครงการกับหมู่เจ้าบ้านประมงพื้นบ้านที่จะเลี้ยงปลาโดยวิธีธรรมชาติ ประมงพื้นบ้านฝั่งนู่นก็จะมีการปลูกผักปลูกก็ไม่เหมือนกันครับ คือพื้นที่ทุกพื้นที่ ที่ G-Folk จะทำโครงการปลูกผักจะมีการปลูกต้นไม้ไปโต้ยแล้วก็มีการ เสริมแทรกกิจกรรมนันทนาการ เรื่องของการท่องเที่ยวไปโต้ยนะฮะเพราะฉะนั้น แบบมันอยู่ในหัวแต่จะค่อยๆทำครับ ถ้าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องคนไหนสนใจ อยากจะมาช่วยกันนะฮะ ก็เชิญได้ครับโครงการอารยเกษตรที่กระทรวงมหาดไทยเปิ่นพยายามผลักดัน ก็เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องยังหมู่เฮาอย่างแน่นอนนะฮะ เพราะว่าโครงการนี้ เปิดโอกาสให้ทุกๆคนครับ ตีนี่เป็นตีสาธารณประโยชน์ ก็ใครมีความสามารถด้านไหน ก็มาช่วย มาทำกันได้ฮะ พื้นที่ที่ผมเดินมาถึงนี่ก็จะเป็นบ่อพักน้ำบ่อที่2นะบำบัดน้ำเสีย เป็นบริเวณตีอัน อาจารย์โก้กับอาจารย์นาได้มาให้คำแนะนำในเรื่องของการ ขุด ของไส้ไก่ ให้กับกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ รู้ข้อมูล นี่ครับ ความลึก3 เมตรกึ่งนะฮะ ซึ่งตอนนี้ขุดไปประมาณ3 เมตรกึ่งแล้วกับไปปะดินดำครับดินดำก็คือดินเดิมของอันจั้นดินของหนอง ซึ่งดินตัดนี้มีสารอาหารนะฮะสังเกตดูว่าจั้นบนจะเป็นดินแดงเป็นดินที่ได้จะขุดปื้นหนองมาถม แต่พอเป็นดินเดิมของมันเนี่ยจะมีสารอาหารอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น ตรงนี้จะเหมาะสำหรับการขุดออกมาเป็นหน้าดินในการเพาะปลูก ซึ่งอาจารย์นากำชับไว้แล้วว่า ควรจะมีการขุดหน้าดินมาสต็อกไว้ก่อนเพื่อที่จะเอากลบรอบสุดท้าย จากที่ผมฟังรายละเอียดวันนั้นนะ คืออาจารย์นากับอาจารย์โก้นี่เพิ่นจะมีความรู้แล้วก็อันข้อแนะนำดีๆ ไว้คือ หน่วยงานที่ทำงาน หน้างานเนี่ยได้ ทำไว้ก่อนนะฮะเพราะจะได้บ่เป็นปัญหาในภายหลังตัวนะว่าเวลาลงมือทำใจงบประมาณทำไปแล้วเวลามาแก้ไขมันยากครับแต่ถ้าเราทำตั้งแต่แรกดีๆเลยเนี่ย มันก็จบในงานนั่นเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออัปเดตในเรื่องของการขุดบ่อ1กับบ่อ2ก่อนนะแล้วก็จุดทิ้งดิน ส่วนจุดทิ้งดินฝั่งปุ้นเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะไป ดูเหมือนกันครับว่าเป็นถมตัดใดปรับจะใดนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาครับเพราะว่าพื้นที่ทั้งเพิกปุ้นนี่ เดี๋ยวแหมน้อยโครงการต่อยอดจากพื้นที่จุดนี้ไป ก็จะต้องมีแผนการขุดการปรับดินแหมกำนะ สำหรับบ่อนี่เป็นรับผิดชอบของกรมชลประทานครับ บ่อที่เดินก่ายมาตะกี้นี่เป็นของอบจ.พะเยานะ2บ่อนะฮะ บ่อ2บ่อ3กรมชลก็เริ่มลงเครื่องละ นี่ฮะ ไส้ของบ่อก็มีขนาดแตกต่างกันครับแต่ความลึกก็ตกอยู่ที่ประมาณ3 เมตรครึ่งเท่ากันนะฮะ สวัสดีครับ <laughs> น้องหนึ่งครับ คนละครับนะ ลานกิจกรรมของ G-Folk นะฮะ น้องหนึ่งกับไปเจอปรับ พื้นฮื้อนะฮะตอน โครงการขุดเฟส3เฟส4นั่นแหละฮะ ได้ความอนุเคราะห์จากกรมชลเอาหน้าดินไปลงฮื้อแล้วก็ น้องหนึ่งก็เอาแมคโครไปปรับหน้าดินฮื้อเขาก็เลยได้ลานกิจกรรมนะ อันนี้ก็มีการวัดระดับอย่างเรียบร้อยนะฮะ โอเคครับผมก็ถือว่าผมได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ทราบเป็นระยะระยะนะฮะถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจการทำงานของกรมชลประทานอบจ.รวมถึงหน่วยงานทุกหน่วยงานในอำเภอแม่ใจนะฮะ กรมโยธาธิการผังเมืองเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายแห่งหลายๆหน่วยงานเลยที่ผมเอ่ยบ่หมดนะฮะเพราะว่ามีส่วนเยอะมากในแต่ละหน่วยงานสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนติดตามใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ